นาทีผวา ล้อมวงเล่าเรื่องผี ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นานาและทีมงานกันด้วยนะคะ ผมชื่อนรินทร์นะครับ เป็นเด็กต่างจังหวัดที่มาเรียนในกรุงเทพ เช่าอพาร์ตเมนต์ใกล้มหาลัย อพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่ค่อนข้างสงบ ส่วนมากจะเป็นคนทำงานและนักศึกษาที่ออกไปแต่เช้า กลับอีกทีก็เย็น บางทีก็ดึก ชีวิตประจำวันผมค่อนข้างจำเจครับ ไม่ค่อยมีเพื่อน ไปเรียนแต่เช้า เรียนเสร็จก็ออกไปซื้อของกิน แล้วก็กลับมาจับเจ่าอยู่ที่ห้อง ด้วยความที่อพาร์ตเมนต์มันไม่วุ่นวาย ผมก็เลยอยู่ที่นั่นนานเลยครับ จนกระทั่งขึ้นปี 4 มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น วันหนึ่ง ผมออกจากห้องเพื่อจะลงมาซื้ออาหาร ผมเห็นคนหลายคนมายืนอยู่ตามทางเดิน มุงดูอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง และมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วย เพราะความอยากรู้อยากเห็น ผมก็เลยเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้เช่าคนหนึ่งบอกผมว่า ในห้องนี้มีคนตาย ไม่รู้ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ศพเน่าจนแห้งแล้ว น่าแปลกที่ไม่มีใครได้กลิ่นหรือสงสัย และสภาพการตายก็เสียวสยองมากครับ เหมือนถูกสัตว์กัดกินเวอะหวะ เนื้อกับอวัยวะหลายอย่างหายไป เหลือแต่ซากศพเน่าๆ นอนแห้งติดอยู่กับเตียง เวรกรรมเลยครับ ผมนี่กลืนน้ำลายลงคอฝืดๆ เพราะห้องที่เกิดเรื่อง มันอยู่ชั้นเดียวกับผม ห่างกันแค่5ห้อง แถมยังมาตายสยองขนาดนี้ ผมก็อยู่ไม่สุขแล้วล่ะครับ เจ้าหน้าที่ห่อศพแล้วพาออกไป ในห้องยังมีกลิ่นเน่ารุนแรง ก็คงต้องเป็นภาระของแม่บ้านอพาร์ตเมนต์ เป็นคนรับเคราะห์ไป ส่วนผมไม่กงไม่กินแล้วครับข้าวปลา หันหลังกลับเข้าห้องเลย เห็นเหตุการณ์แบบนี้ ใครจะไปกลืนอะไรลงล่ะครับ หลังจากนั้น ผมก็พยายามจะไม่ออกจากห้องในตอนกลางคืนเลย บอกตรงๆว่าภาพที่เห็น และกลิ่นที่ได้ลอยเข้าจมูกวันนั้น มันฝังใจผมมาตลอด ผมเองก็ไม่ใช่จะเป็นคนที่พบเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆ แต่มันก็มีอยู่คืนหนึ่งที่มีเหตุจำเป็นให้ผมต้องออกไปข้างนอก ผมก็ออกจากห้อง ล็อกประตูปกติ แต่บรรยากาศตอนกลางคืนที่อพาร์ตเมนต์ผมตอนนี้ มันวังเวงมากครับ หรือเพราะผมไม่ค่อยได้ออกจากห้องเวลานี้ก็ไม่รู้ ผมเลยไม่ชิน และด้วยความที่ผมเป็นคนขี้กลัว ผมก็เลยไม่ลงลิฟต์ กลัวจะมีผีแอบอยู่ในลิฟต์ ผมเลือกที่จะเดินลงบันได ซึ่งผมอยู่ชั้น5นะครับ มันก็มีไฟทางติดอยู่สลัวๆไม่ได้สว่างมาก ระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่บนบันไดชั้นที่2ผมมองเห็นตรงที่พักบันได มีคนนั่งก้มยองๆ เหมือนกำลังทำอะไรสักอย่าง ผมหยุดเดิน เพ่งมองดู เป็นผู้หญิงครับ ผมยาว ใส่ชุดเดรสสีแดง ผิวขาว เธอเหมือนกำลังนั่งกินอะไรอยู่บนพื้น ผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนั้นใจก็ตกไปอยู่ตาตุ่มแล้ว ใครที่ไหนจะมานั่งยองๆกินอะไรอยู่ตรงที่พักบันไดกลางดึกแบบนี้ ผมเลยว่าจะเดินกลับ แต่เจ้ากรรม ด้วยความรีบ ผมดันก้าวขาพลิก เผลออุทานเสียงดังเลย เท่านั้นนะครับ เธอหันมามองผม ผมก็ตาค้างทำอะไรไม่ถูก ยืนตัวแข็งทื่อเลยครับ เพราะไอ้ร่างที่ผมเห็น มองยังไงก็ไม่ใช่คน สองมือเต็มไปด้วยเลือด ทั้งหน้าทั้งปาก เปรอะเลอะไปด้วยเลือด ไหลหยดย้อยลงพื้น ซึ่งที่อยู่บนพื้น ก็เป็นซากศพของคนนี่แหละครับ พอผู้หญิงคนนั้นเธอเห็นผม เธอก็ยืนขึ้น หันมาทางผม ยิ้มเห็นแต่ฟันแหลมๆเต็มปาก เลือดนี่เต็มไปทั่วเลยนะครับ ในหัวของผมตอนนั้น มันตื้อตึงไปหมด ไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำ ตรงหน้าผมจะเป็นผี เพราะนี่มันกลางเมืองกรุง แถมยังเป็นเมืองที่ผู้คนพลุกพล่าน ไม่ใช่บ้านนอกคอกนาร้างคน ผมรู้สึกตัวอีกที เพราะได้ยินเสียงคำรามของมันครับ พอได้สติ หันหลังวิ่งขึ้นบันไดแบบไปตายเอาดาบหน้า ผมล้มลุกคลุกคลาน ปากก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ พอผมเสียงดัง เธอก็กระโดดขึ้นไปนั่งยองๆบนระเบียง แล้วหันมาหัวเราะใส่ผม ก่อนที่เธอจะกระโดดลงจากตึก แล้วก็หายไปเลย ตอนนั้นผมตกใจจนหัวใจร่วงมาอยู่ปลายเท้าแล้วครับ ทรุดตัวลงนั่ง หายใจหอบ จนคนในหอที่ได้ยินเสียงผม กรูกันเข้ามาดู ถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมมองพวกเขาแล้วบอกว่ามีคนตาย ผมเห็นคนตายอยู่ที่พักบันไดชั้นสอง ทุกคนวิ่งไปดู แล้วก็พบศพจริงๆครับ เป็นศพครึ่งท่อน ผู้เคราะห์ร้ายเป็นแม่บ้านของอพาร์ตเมนต์ ร่างของแกอีกครึ่ง อยู่ในห้องเก็บของใกล้ๆกันนั่นแหละครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องถึงตำรวจ ซึ่งก็สรุปคดี เป็นเพราะเจ้าหนี้ที่ป้าแกไปกู้เงินมาแล้วไม่ได้ใช้คืนมาตามทวงจนเกิดเหตุฆาตกรรมดังกล่าว ผมให้ปากคำไปก็บอกได้แค่ว่า ตอนเดินลงมาก็เห็นสภาพแกเป็นแบบนั้นแล้ว ไม่กล้าบอกตำรวจหรอกครับ ว่าเป็นคนกำลังนั่งกินแกอยู่ เพราะใครจะไปเชื่อ เผลอๆเขาจะหาว่าผมหลอน หรืออาจจะคิดว่าผมเป็นฆาตกรก็ได้ ตอนนั้นผมเตรียมหาที่อยู่ใหม่แล้วเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆผมกลัวตายครับ ยิ่งมันเห็นหน้าผมแบบนั้นแล้วด้วย แต่ในระหว่างนั้นผมก็ยังคงต้องทนอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เก่า ก็อย่างที่บอก ผมไม่ได้มีเพื่อนสนิท ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนที่พอจะไปขออาศัยพึ่งพาชั่วคราวได้ ก็ต้องทนอยู่อย่างหวาดระแวงกันไปแหละครับ วันนั้นผมก็ไปเรียนกลับบ้านตามปกติ นั่งรถเมล์มาลงที่ปากซอย แล้วก็เดินเข้าไปในซอยของอพาร์ตเมนต์ ซึ่งค่อนข้างอยู่ลึกพอสมควรครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นแล้ว บรรยากาศโพล้เพล้ใกล้ค่ำเต็มที ระหว่างทางเดิน ก็ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะครับ แต่ผมก็สังเกตว่า มีคนเดินตามผมมาตลอดทาง แต่เดินอยู่คนละฝั่ง เธอเป็นผู้หญิงผมยาว แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจก็คือ เธอคนนั้น เดินตัวแข็งทื่อ เหลือบมองมาที่ผมเป็นระยะ ยิ้มให้ผมด้วย แต่มันไม่ได้เป็นยิ้มที่มีมิตรไมตรีสักเท่าไหร่ น่าสยองพองขนมากกว่า เธอเดินตีคู่มากับผมพักใหญ่ๆ แล้วก็เดินหายเข้าไปในซอย ผมสงสัยและเอะใจ ก็เลยเดินตามไปดู เพราะในซอยนั้นเป็นซอยเปลี่ยวแคบๆและลึกมาก เคยมีเหตุโจรกรรมปล้นจี้กันด้วย ผมก็กลัวว่าเธอจะเป็นอันตรายนะครับ ก็เลยเดินตามเข้าไป หวังว่าจะเดินเป็นเพื่อน เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ที่ผมข้ามถนนไปยังฝั่งตรงข้าม ผมไม่เห็นเธออยู่ในซอยนั้นแล้ว ผมได้เดินออกมาเพื่อจะกลับที่พัก แล้วอยู่ๆ อะไรบางอย่าง มันก็หล่นลงดังแผลตรงหน้าผม มันเป็นชิ้นเนื้อ ผมก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนตามสัญชาตญาณ ช็อกเลยครับ เพราะบนกำแพง ผู้หญิงคนที่ผมตามเธอมา กำลังนั่งยองๆใช้เท้าเหยียบบนกำแพง เธอกำลังกัดกินท่อนแขนของใครคนหนึ่ง กินอย่างอร็ดอร่อย แถมยังก้มยิ้มให้ผมด้วยนะครับ ตานี่แดงเป็นเลือด ผมทำอะไรไม่ถูก รีบวิ่งหนี เธอโยนเศษเนื้อเศษกระดูกใส่ผม เหมือนเธอต้องการจะแกล้ง เพราะผมได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังผมมา พอหนีกลับมาถึงห้อง ผมโทรไปแจ้งตำรวจเลย เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ตำรวจฟัง แต่แทนที่ตำรวจจะเชื่อผม กลับกลายเป็นว่า ผมนี่แหละตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตถึง2 ราย อีกอย่าง ผมก็เพิ่งรู้ว่าในอพาร์ตเมนต์มีคนเสียชีวิตอีกหลายคน บางคนไหลตาย บางคนก็ตกตึกลงมาตาย แต่สภาพเหมือนถูกฆาตกรรมอำพราง เพราะร่างกายโดนกรีดขยำฉีกทึ้ง ก่อนจะโยนศพลงมา ผมพยายามให้การว่าผมไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง ผมจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเสมอ และผมคิดว่าเธอเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ผมเล่าให้ตำรวจฟังในสิ่งที่ผมเห็นผมรู้ทั้งหมด เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่ผมยืนยันได้เลย ทุกอย่างที่พูดไปคือความจริง แล้วก็มีสารวัตรคนหนึ่งชื่อยม แกต้องการคุยกับผมเป็นการส่วนตัว ตอนแรกผมก็คิดว่าคงไม่รอดแน่ สงสัยต้องติดคุกฟรีก็คราวนี้ แต่กลายเป็นว่าสารวัตรแกเชื่อในสิ่งที่ผมพูดครับ แกถามผมว่า ผมเคยเห็นผู้หญิงคนนั้นกี่ครั้งแล้ว เจอที่ไหน มีลักษณะเป็นยังไง ผมก็เล่าซ้ำให้แกฟัง และสารวัตรแกก็ถามผมว่า ผมเชื่อเรื่องผีปอบไหม ผมมองหน้าแก ค่อนข้างแปลกใจที่ได้ยินคำพูดนั้นจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ แกจึงเล่าให้ผมฟังว่า แกได้ติดตามคดีนี้มานาน 2-3 ปีแล้ว ลักษณะคนตายจะมีสภาพคล้ายๆกัน คือมีรอยเหมือนถูกสัตว์กัดกิน ไม่ได้กินเฉพาะเครื่องในนะครับ แต่กินทั้งตัวจนพอใจ เหลือก็ทิ้ง สารวัตรแกตามสืบคดีนี้อยู่นานละ และแกก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน แกจึงได้รู้จักกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีอภิญญาสูง ท่านเลยบอกก็เป็นฝีมือของปอบ มันเป็นปอบที่มีอาคมแกร่งกล้า มีอายุยืนยาวหลายร้อยปีแล้ว แต่ยังคงสภาพความเป็นสาว ไม่แก่ ไม่แห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลา และมันยังใช้เสน่หาในการหลอกล่อผู้คนมาเป็นอาหาร มันไม่ใช่ปอบที่หากินเป็ดกินไก่ อาศัยอยู่ในกระท่อมซอมซ่อ ยังเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมา แต่ปอบตัวนี้ มันทั้งสาวทั้งสวย หากินอยู่ในเมืองหลวง คาดคะเนว่ามันคงอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดที่ไหนสักแห่ง สารวัตรบอกอีกว่า ยังไม่เคยมีใครเห็นตัวจริงของมันเลยนอกจากผม ที่ผ่านมาก็ได้แต่สรุปคดี ว่าเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่อง แต่ก็ยังจับฆาตกรไม่ได้ และเรื่องนี้ก็จำเป็นต้องเก็บเป็นความลับ จะให้นักข่าวหรือประชาชนทั่วไปรู้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะคงเกิดความวุ่นวายเป็นกระแส ตื่นตระหนกกันไปเปล่าๆผมถามสารวัตรว่า แล้วแกเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังทำไม แกบอกว่าแกอยากขอความร่วมมือจากผม เพราะมั่นใจว่านางปอบร้ายตัวนั้น มันจะต้องตามมากำจัดผมแน่ๆ เพื่อจะปิดปากผม แกถามผมว่าเคยสังเกตไหม ว่ามีคนคอยตามอยู่ ผมก็ตอบไปตามตรง บางครั้งผมก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่ที่เห็นจะจะ ก็ตอนที่เกิดเหตุสดๆร้อนๆวันนี้นั่นแหละ ผู้หญิงคนนั้นคอยตามผมอยู่จริงๆ ถ้าผมไม่ประสบพบเจอเรื่องราวกับตัวเห็นมากับตา ก็คงไม่เชื่อแน่ๆแต่ในเมื่อผมต้องมาตกเป็นเป้าหมายของผีปอบ ตามคำบอกเล่าของสารวัตรแบบนี้ ผมก็มีแต่ต้องเออออย่างเดียว ยอมให้ความร่วมมือกับแกด้วยความจำยอม โดยแผนการนั้นสารวัตรแกเป็นคนจัดการทุกอย่างครับ คืนที่ทุกอย่างเริ่มขึ้น ผมไม่ได้ไปเรียน ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้า และกลับอพาร์ตเมนต์ดึกกว่าปกติ สิ่งที่คิดเอาไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆ ผู้หญิงคนเดิมตามผมมาอีกแล้ว ไม่รู้โผล่มาจากไหน เธอใส่ชุดแดงเหมือนเดิม เดินตัวแข็งทื่อ แต่ว่าสาวเท้าเร็วมาก เหมือนกับว่าไม่ได้เดิน มันเหมือนวาร์ปแล้วใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมเริ่มกลัว แม้สารวัตรจะบอกว่าไม่ต้องกลัว แกคอยดูอยู่ ไม่ใช่ไม่เชื่อนะครับ แต่มันกลัวจนลืมไปหมด ว่าผมต้องทำอะไรตามแผนบ้าง พอเธอเข้ามาใกล้มากๆผมก็วิ่งเลยครับ แต่ไม่ทัน เธอโผล่มาอยู่ตรงหน้าผมได้ยังไงก็ไม่รู้ ใช้มือที่มีเล็บแหลมคมบีบคอผม ผมได้แต่ดิ้น แต่ก็ถูกยกขึ้นจนเท้าลอยจากพื้น ตอนนั้นผมเหมือนกำลังจะขาดใจตาย ผมน้ำตาไหลพรากพราก สมองอื้อ หูดับ เพราะขาดออกซิเจน ผมคิดถึงสารวัตรมากๆ ตอนนี้แกไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ออกมาช่วยผมสักที นางผีปอบมันหัวเราะเยาะผม มันบอกว่าผมรนหาที่เอง เสือกไปเห็นมันกินคนหลายต่อหลายครั้ง ไม่อย่างนั้น ผมก็คงไม่ต้องมาพบจุดจบแบบนี้ มันบอกผมว่ามันจะกินผมไม่ให้เหลือแม้แต่ขน แล้วมันก็หัวเราะ แต่ทันใดนั้นครับ เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ผมร่วงลงไปนอนกับพื้น ได้ยินเสียงเธอร้องโหยหวน ล้มลงดีดดิ้นทุรนทุรายเลยครับ แล้วสารวัตรยม แกก็โผล่มาพร้อมกับอาวุธในมือ ยิงกระหน่ำใส่เธอซ้ำๆ ก่อนจะเอาตะกรุดสวมไปที่คอ แล้วบริกรรมคาถาอยู่พักใหญ่ ส่วนผมกำลังไอคอกแคกด้วยความระคายคอ เพราะผมถูกบีบคออย่างแรงอยู่พักใหญ่เลย ตัวของผู้หญิงคนนั้น หลังจากที่ถูกสารวัตรยิง ก็มีควันขโมงเลยครับ ไม่นานก็แห้งเหี่ยวเหม็นเน่าเหลือแต่ซาก จากนั้นเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็เข้ามาสมทบ สารวัตรแกใช้น้ำรดไปที่ร่างนั้นซ้ำอีกที แกบอกผมว่าเป็นน้ำมนต์ที่พระอาจารย์ท่านให้มา จากนั้นก็โทรเรียกให้มูลนิธิมาทำการเก็บศพ แล้วนำไปชันสูตรต่อไปครับ สารวัตรยมแกเอ่ยชื่นชมผมที่ช่วยหน่วยงานราชการ เพราะมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แกจึงไม่สามารถลงมือได้โดยพลการ และกระสุนที่ใช้ยิงผีปอบ ก็เป็นกระสุนอาคม ซึ่งใช้ปราบภูตผีที่เข้าสิงสู่คน สารวัตรยมยังเล่าให้ผมฟังอีกว่า นอกจากจะปราบโจรผู้ร้ายแล้ว บางครั้งแกก็ต้องปราบผีปราบวิญญาณเหมือนกัน แม้จะสรุปคดีเหล่านี้ตามตรงไม่ได้ แต่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้ว ไม่ว่าผีหรือคน หากทำความเดือดร้อนแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สารวัตรแกก็ไม่เคยคิดจะละเว้นครับ หลังจากนั้นผมก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เดิม ถึงจะไม่มีผีปอบที่ว่าอยู่แล้ว แต่ใครจะการันตีให้ผมได้ว่าจะไม่มีผีตัวอื่นอยู่อีก ด้วยความที่เจอมากับตัวจนขวัญหนีดีฟอไปหมด ผมก็เลยตัดสินใจมาขออาศัยพระอาจารย์ของสารวัตรยมที่วัดของท่านครับ เพราะผมเชื่อว่าการอยู่ใกล้พระสงฆ์องค์เจ้า อุ่นใจกว่าที่ไหนๆล่ะครับ เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแพนและเพื่อนคุณแพนที่ได้ประสบพบเจอมา คุณแพนเล่าว่า สมัยที่คุณแพนกำลังเข้ามหาลัย ช่วงนั้นได้ย้ายมาอยู่หอ เพื่อเตรียมตัวก่อนจะเปิดเทอม คุณแพนพักอยู่หอภายในมหาลัย ซึ่งจะมีบางคณะที่มีการบังคับให้นักศึกษาพักในมหาลัย คณะที่คุณแพนเรียนก็เป็นหนึ่งในคณะที่ถูกบังคับให้พักหอใน นั่นก็คือคณะศึกษาศาสตร์ ห้องหนึ่งห้องพักกัน4คน และจะคละกันอยู่กับคณะอื่นด้วย โดยจะแยกหอชายหญิง ตอนนั้นได้มีการแบ่งแยกห้อง เพื่อนคนไหนจะได้พักร่วมกับคุณแพน อยู่คณะสาธารณสุขชุมชน2คน และคณะเดียวกับเธออีก1คน หลังจากที่ลงชื่อในใบทะเบียนที่อาจารย์ลงเสร็จ เธอก็เอาของไปเก็บภายในห้องที่เธอได้ สัมภาระตอนนั้น คุณแพนก็เอามาไม่มากนัก มีแค่เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว และห้องหนึ่งพักกันตั้ง4คน ถ้าเอามาเยอะเกินไปก็รกเปล่าๆ รูมเมทของคุณแพนแต่ละคนน่ารักมากๆ ตอนนั้นพอเดินเข้าไป คุณแพนเจอเบล เจอแคนดี้ จากคณะสาธารณสุขชุมชน พวกเธอได้ทำความรู้จัก พูดคุยให้สนิทสนมกันมากขึ้น สักพัก เพื่อนใหม่สาวสวยประจำห้องพักก็มา นั่นก็คือฟางจากคณะศึกษาศาสตร์ แต่ว่าฟางนั้นจะเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่ก็พอได้พูดคุยกันบ้าง ตอนนั้นอาจารย์บอกว่าให้นักศึกษาทุกคนที่พักภายในหอมหาลัย ลงมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือศาลที่อยู่หน้าหอ ตอนนั้นคุณแพนและเพื่อนของเธอมัวแต่นั่งคุยกัน จนเลยเวลาที่จะลงไปไหว้ เฮ้ยนี่พวกเธอ เราคุยกันจนลืมเวลาไปไหว้ศาลหน้าหอเลยอะ เอา ชิบหายแล้ว ทีนี้จะโดนอาจารย์ดุไหมวะ ไม่หรอกมั้ง คิดอะไรมาก เฮ้ย แต่เราย้ายมาอยู่หอใหม่นะเว้ย เราก็ต้องไหว้ตามประเพณีเขาสิ เสียงฟางว่า เออน่า เดี๋ยวเราค่อยลงไปไหว้ทีหลังก็แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยไปจนดึก หลังจากที่คุณแพนกับเพื่อนของเธออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ พวกเธอทั้งสี่ก็ชวนกันไปร้านเหล้า สังสรรค์กันเป็นการผูกมิตรไมตรีของพวกเธอทั้งสี่คน ตอนนั้นเพลิดเพลินไปกับอบายมุขและสิ่งล่อตาล่อใจ เสพของมึนเมา จนลืมเวลาที่จะต้องกลับไปพักผ่อน แต่ด้วยความที่หอพักนั้นจำกัดเวลาเข้าออก พวกเธอก็เลยตัดสินใจกลับหอในตอนเช้า ในตอนใกล้รุ่ง ฟ้ายังมืดสลัว พวกเธอได้กลับไปพักที่หอพัก ได้ล้มตัวลงนอนบนเตียงด้วยความเหนื่อยล้า จากการไม่ได้นอนมาทั้งคืน ในตอนที่หลับไปนั้น ฝันเห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง มายืนชี้หน้าพวกเธอ จนคุณแพนสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่คุณแพนก็คิดแค่ว่า เธอคงจะเมามากไปหน่อย ก็เลยฝันอะไรไปเรื่อยเปื่อย พอเพื่อนๆของคุณแพนตื่น คุณแพนก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนของเธอฟัง เพื่อนของคุณแพนบอกว่า พวกเธอไม่เห็นจะฝันอะไรแบบนี้เลย คุณแพนจะต้องคิดมากไปเองแน่ๆ แต่มันก็คงจะจริงอย่างที่เพื่อนพูดนั่นแหละ พอช่วงเย็น พวกเธอก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆมหาลัย กลับมาอีกทีก็ดึก จนใกล้ถึงเวลาจะปิดหอแล้ว ตอนนั้นพวกเธอได้มีการเตรียมตัวรีดเสื้อผ้าสำหรับเปิดเรียนในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะมีการปฐมนิเทศนักศึกษาปริญญาตรีปีหนึ่งทุกสาขาโดยพร้อมเพรียงกันที่หอประชุมใหญ่ พวกเธอทุกคนรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้เป็นนักศึกษาอย่างเต็มตัว และในคืนนั้นพวกเธอก็เข้านอนกันตั้งแต่5 ทุ่ม คุณแพนก็ฝันเหมือนเดิม มีคนแก่คนเดิม มามองพวกเธอด้วยสายตาอาฆาต แต่ในฝัน คนแก่คนนั้นไม่ได้พูดอะไร เอาแต่ยืนจ้องอยู่อย่างนั้น จ้องพวกเธอทั้งสี่ทีละคน ในฝันมันน่ากลัวมาก มันเหมือนภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง จนภาพนั้นหายไป รุ่งเช้า เสียงนาฬิกาปลุกดังลั่น ทุกคนตื่นไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวไปเข้าปฐมนิเทศให้ทันก่อนเวลา9 โมงเช้า วันนั้นทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตน ซึ่งกิจกรรมในวันนั้น ทุกคนมีความสุขและสนุกมากๆ กับชีวิตในรั้วมหาลัย กิจกรรมวันนี้สนุกมากเลยว่ะ เออว่า พวกเราลืมไหว้ศาลกันอีกแล้วนะเว้ย ไม่เป็นไรหรอกนะคืนแรกที่มาไม่ไหวไม่เป็นไรเลย ไร้สาระ แต่เราว่าไปไหว้หน่อยก็ดีนะ เพื่อความสบายใจนะ แต่ทุกคนก็ตัดสินใจแยกย้ายไปอาบน้ำเพื่อจะเข้านอน คุณแพนยังคงนึกถึงเรื่องในฝัน มันเป็นภาพจำที่เธอฝันเห็น2 วันติด มันเหมือนเรื่องจริงมากๆ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเล่าให้เพื่อนฟัง เพราะกลัวว่าเพื่อนจะหัวเราะเยาะ แต่ถึงยังไง เธอก็ไม่สบายใจกับความฝันนั้น พอรุ่งเช้า เธอรีบตื่นแต่เช้า อาบน้ำแต่งตัวก่อนเพื่อนๆ เพื่อจะลงไปไหว้ศาลเจ้าที่ที่อยู่หน้าหอ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้เธออยู่รอดปลอดภัย แพน ไปไหนมาวะ ตื่นมาก็ไม่เห็นแกแล้วอ่ะ อ๋อ เราลงไปไหว้ศาลมา มีอะไรหรอ เอ้ย ยังไม่จบอีกเหรอวะ บอกแล้วไง ไปไหว้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราหรอก ในตอนนั้นคุณแพนรู้สึกไม่พอใจที่เพื่อนพูด เธอไม่คิดว่าเพื่อนจะเป็นคนแบบนี้ เธอคิดในใจว่า หากวันหนึ่งเพื่อนของเธอเป็นอะไรไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงไม่ช่วยคุ้มครองเพื่อนตามที่เพื่อนพูด แล้วเหตุการณ์หลังจากนี้มันก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตา วันนั้นเป็นคืนวันโกน เพื่อนของคุณแพนที่ชื่อเบล ที่เคยบอกว่าการไหว้เจ้าที่เป็นเรื่องไร้สาระ ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันนอน จู่ๆเพื่อนของคุณแพนที่ชื่อเบลฝันร้าย เท่าที่เธอเล่ามา มันเหมือนฝันที่คุณแพนฝันเลย แต่มันเลวร้ายกว่านั้น เพื่อนที่ชื่อเบลได้ฝันว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว มายืนอยู่ปลายเตียงของตัวเอง ยืนชี้หน้า สายตาเกลี้ยกล่อม และในความฝันมันเหมือนจริงมากๆ ร่างของเบลขยับเขยื้อนไม่ได้ จะอ้าปากส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนให้มาช่วย ก็ทำได้เพียงแค่อ้าปากเท่านั้น แต่เสียงไม่รู้ไปไหน แล้วชายแก่คนนั้นก็พูดว่า อีหนู มึงอย่าไปพูดแบบนี้กับใครที่ไหนอีกนะ ครั้งนี้ถือว่ากูมาเตือนด้วยความหวังดี ไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายมึงหรอก ต่อไปนี้ ขอให้มึงเลิกพูดจาไม่ดี ไม่ว่ากับใครที่ไหนก็ช่าง เบลทำได้แค่คิดภาวนาในใจ ขอโทษ หนูจะไม่พูดจาไม่ดีอีกแล้ว ให้อภัยหนูเถอะ หนูกลัวแล้ว หนูเพิ่งมาใหม่ หลังจากนั้นร่างกายของเบลจึงค่อยๆขยับได้ รุ่งเช้า เบลชวนคุณแพนและเพื่อนไปขอขมาท่านเจ้าที่ ในสิ่งที่เคยล่วงเกินท่าน มันสร้างความแปลกใจให้เพื่อนๆมาก เพราะเบลเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แต่ก็ดีที่เบลรู้จักปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ เบลได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟังว่า เรื่องทั้งหมดนั้นมันเกิดเพราะเบลพูดจาไม่ดี ไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลยทำให้ท่านไม่พอใจ หลังจากนั้น เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับคุณแพนและเพื่อนๆ ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย จนมาถึงช่วงปิดเทอมหมดสัญญาเช่าหอ และพวกเธอก็กำลังจะขึ้นปี2แล้ว ทางมหาลัยอนุญาตให้นักศึกษาทุกคนสามารถย้ายออกไปอยู่หอนอกได้ตามสบาย แพนและเพื่อนๆก็แอบคิดถึงวันเก่าๆที่เคยอยู่ด้วยกัน แต่มันจำเป็นต้องแยกย้ายกันไปอยู่คนละห้องแล้ว แต่ทุกคนก็ไม่ลืมที่จะประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดี เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับตัวพวกเธออีกครั้ง ขอฝากเรื่องนี้ไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับทุกๆคนนะคะ เวลาไปไหนมาไหนให้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยู่ประจำที่นั้นๆ ให้ท่านช่วยปกปักรักษาให้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยทั้งปวง ถ้าหากไม่เชื่อโปรดอย่าลบหลู่ท่าน เรื่องราวมันจะได้ไม่เกิดขึ้น เหมือนเรื่องเพื่อนของคุณแพนที่ได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะเต็ม10ทุกคนให้คะแนนความหลอนกับคลิปนี้คนละกี่หลุมดี อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่นานาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ